ผม FaceTime คุยกับคุณเทนี่แล้วคุณเทนี่ก็ตะโกนบอกคุณบิว
เออ
บอกว่าให้เอาไอ้สเฟอร์อันทายเมื่อวานให้ผมกับคุณเล่นแต่คุณดูไปแล้วใช่ไหม
จบ
ใช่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 ผมเล่นไปละ
เอาขึ้นเลยไหม
เอาขึ้นเลยฮะ
เออ เอามีเหรอ
เอาขึ้นเลยไหม
มา
ของเมื่อวานนะ
มาฮะ
เออเก็บไว้ท้ายรายการกันมัน
เอ อ
ยาวชิบหาย
ท้ายรายการแล้วกัน
<laughs> อันนี้ชอบมากอ่ะเฮ้ยคุณเอาเลยมันไม่ยาก
อะไรละมั่งเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่ครับพ่ยางค์เดียวครับ
พยางค์เดียวพยางค์เดียวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กวาง
กวาง เก้ง
เออ
เก้ง
เก้งหมา
เออ
เก้งหมาจก
เออ
จก
ไห
เออ
ไห
กอด
กอด
เออถูกแล้ว
แพะ
เออถูก
แพะ
ปั๊ม
ไม่ใช่มันคืออะไร
หัวจ่าย
เออ
จ่าย
แล้วป้ายอะไรสีเหลืองอ่ะ
ยูเทิร์น
เออถูกหมดแล้วเก้งหมา
เก้งหมาจกไห
ไห
กอดแพะหัวจ่ายยูเทิร์น
เออเก้งหมาจกไห กอดแพะหัวจ่ายยูเทิร์น
ท่อนฮุกท่อนฮุกเพลงครับท่อนฮุกเพลงเป็นท่อนฮุกเพลง
ไหนร้องให้พี่ฟังสิ เออ
กูว่ามึงเก็บเอาไว้ในลิ้นชักดีกว่า มึงไม่เจอหรอกรักแท้
อ๋อคือให้เก็บไว้ในลิ้นชักเหรอ
เก็บไว้ลิ้นชักเลย
อ๋อโอเคเออ
ไม่เจอหรอก เก่งหมาจกไห กอดแพะหัวใจอยู่เธอ เอาเฮียโน้ตได้หมดเลยด้วย
ได้เออ
จัดไปเลย
เออจัดเลยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่บิดโน้ตแล้วครับ
จัดไปเลย
ไม่บีบแล้วฮะไม่
พี่
ไม่บิดโน้ต
บีบฮะอันนี้
เออ